เจ็ดกำนันบสอง
ครับปัดเข้าลานจอดเลยครับปัดเข้าลานจอดเลยนะครับรถ
การได้เพราะว่าข้างนอกแบ่งเป็นสองสายนะครับสองสายก็คืออ่าสายที่ที่หนึ่งอ่าที่ ที่บริเวณรอบนอกนะครับก็จะมีนะครับทางออกนะครับออกออกทางนะครับ แจ้งกับทุกคนทุกท่านนะครับ บางคนบางท่านก็จะ มุ่งตรงเข้าไปข้างในนะครับตักบาตรนะครับ บางครั้งบางทีถ้าท่านนะครับก็รออยู่ด้านนอกก็ยังได้นะครับ ไม่ต้อง มุ่งตรงเข้าไปข้างในนะครับ ก็ขอใช้เสียงตรงนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้งครับตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการที่พวกเราจะเป็นการนะครับ แสดงออกถึงความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็ให้ถอดรองเท้าแล้วก็ ที่จะตรงเข้าไปข้างในบริเวณภายในบริเวณวัดนะครับ เพราะว่า ภายในบริเวณวัดตอนนี้แน่นแล้วนะครับ ไม่มีที่ยืนนะครับ
รถลานหนึ่งลานสามเต็มแล้วไปรับลานสองอย่างเดียว แจ้งลานหนึ่งลานสาม เอาอย่ามาป้าอย่ามา แจ้งทะเลให้ไปรับ เลยครับ อ่าสองต่อครับสองแบบ เจ้าหน้าที่นายนำมาเลย แจ้งจากประมาณสาม รถซาเล้งขนเสบียง หรือรถต่างๆห้ามเข้านะเปลี่ยนเติมเข้าได้อย่างเดียว
ศรัทธาสาธุชนที่จะมาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ ที่
ขออนุญาตแจ้งสปกจากคนต่าง
ตรงสวนป่านะครับสี่ถึงห้าคันนะครับ เชิญนะครับผม ขอความร่วมมือนะครับขอแล้วนะครับตามที่แจ้งเข้ามานะครับ
อาหารที่
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมบอกว่าข้างในแน่นแล้วนะครับ สงสัยจะเอาเอาไว้ตามตามโรงทานต่างๆก็แล้วกันนะครับข้างในแน่นแล้วนะครับ ไม่มีที่วางนะครับนี่นี่บ่งบอกถึงหลายๆอย่างนะครับ เป็นศรัทธาจากพวก
โอเคด้านก็จะสูบนะครับด้านสูบด้านออกแล้วนะครับเปิดทางให้ครูบาอาจารย์ท่านออกด้านสถูปด้วยครับ
ด้านสอง
สอง เจะพ่อเตรียมครับเจ้าพ่อเตรียม
ตอนนี้ ประชาชนกำลัง จัดแถวเวียนหน้าป่าไม้
สองแปดถ้าท่านออกมาก็แจ้งมาที่หน้าวังด้วยเด้อ
อ่าสองแปดครับ
โอ้ยนายสั่งเจ้าค่ะ
เอฟเอฟ เอฟ เอฟ จ๋าจ๋าเมื่อที่เก้าเลยแจ้งแปดนะ
อันนี้มันเยอะครับ
บนอย่างเลยน้อง อย่าลืมเสียงเหลืองนะครับเด้อ เสียงเหลืองครับเสียงเหลือง
สองป่าไหม
ตอนนี้ข้างในเป็นยังไงแล้ว
ยังไม่เข้าบริเวณวัดให้ปิดการจราจรไปก่อนเปลี่ยน เดี๋ยวเปิดการจราจรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
สองแปด
นนมณีสามนนมณีสามศูนย์นนมณี นนมณีสามศูนย์นนมณี สองว่าสอง
มาแม่ เอาพวกนี้ละกินพวกเก่ามา ไปคุณแม่
แจ้งทุกไปวังดาด ขออนุญาตตรวจไปจุดที่เลย
เดี๋ยวไปย่าไปพุ่นนี้ เป็นมันบ่แม่นจางเขา เจ้าเอา มันก็ว่าผู้เดียวพุ่นย่าไปพุ่น ย่า ไว้นี่บอกของเฮา เอาไว้นี่
เขาจะถ่ายคลิป
หน้าวางหน้าวางมีแต่เสียงเหลือทักถุงวะ
ไม่ได้ปิดครับ
จะไปนั่งเล่น
เป็นอย่างน้อวันนี้เนาะฮอดอยู่บ่เนาะฮอดอยู่บ่เนาะฮอดอยู่แล้วโอ้ มาเรียกแรกสร้างฮอดอยู่บ่เนาะโอ้ โอ้มาเรียกเว้ย
สองแปดสองแปด อ่าระวังที่สี่
นะครับน้ำใจนะครับที่ ปลานะครับปลาเขาเรียกครับ
เอาอีกนะเอาอีกแล้ว มามามา ไม่เป็นไรครับจะทางเดี๋ยวเดี๋ยว ละละละเอาผมล้อไปใครก็ได้ ไปตามรถ นะครับ
พอกันเด้อพอกันเด้อซุ่มยกเปียกเปียกขึ้นมา มาเลยมาเบิดไปเบิดอยู่บ่ เครื่องไว้ร้อนไอ้ร้อนเมียนเครื่องวะ เมียนเครื่องวะเอาเครื่องมาด้วย
บัวบัวเกินบ้านเขากลางมาไทยตู้ระเบิดใกล้ๆนั่นแล้วน่ะ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ให้ออกทางออกทางเนี่ย ไปลองท้ายดูแล้วล่ะไป เออเดี๋ยวมาพี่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 เดี๋ยวมาก่อน เออจะได้เข้ากล้อง พี่ เออ
มีอะไรก็ ถ้ามี มากมายก็ติดต่อได้
วัด หมดครับ งาน
จะน้ำหวาน
ครับ
หวาน
เต็มหมดเลยการ
ออกข่าวเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ได้เลยเห็นบอสอ่ะ อันนี้ มามาออกข่าวหน่อย
แปดศูนย์หกโลก ป้ายแดงคุณได้เป็นคุณได้ สีแดง ป้ายแดง สีดำ รถ คุณได้ สองแปดแปด
นี่ไหมขอทาง